สวัสดีครับ พบกับช่อง Re-Up Skill นะครับ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้งานเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับร่วมกับบอร์ด micro:bit นั่นเอง เซนเซอร์อัลตราโซนิกเนี่ยเป็นเซนเซอร์ที่ ใช้เสียงนะครับ โดย เป็นการทำงานโดยอาศัยคลื่นเสียงที่มีความถี่สูง ที่มนุษย์ไม่ได้ยินเนี่ยนะครับ โดยการกระจาย ออกไป แล้วก็เวลาที่ไปกระทบกับวัตถุนะครับ ก็จะมีการสะท้อนกลับมานะครับ การสะท้อนกลับมาเนี่ยเรียกว่า Echo นะครับ โดยระยะเวลาในการสะท้อนกลับมาเนี่ย เราก็จะได้เป็นระยะทางนะครับ หรือว่าระยะห่างนั่นเอง อ่าทีนี้ในการใช้งานตัวเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ อัลตราโซนิกเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ ขาด้วยกัน อ่าก็จะมีขาที่มีที่เขียนว่า วี ซี ซี นะครับ อ่า วี ซี ซี เนี่ยก็จะเป็นขาของไฟเลี้ยงนะครับ ขา จี เอ็น ดี เนี่ยก็จะเป็น ground นะครับ เราจะต่อไฟเลี้ยงกับ ground สอง pin นี้นะครับ แล้วก็ตัวขา trig ก็คือขาที่ส่งสัญญาณนะครับ Echo ก็คือการสะท้อนนะ ตัวระยะห่างที่เราวัดเนี่ยนะครับ เราจะเริ่มวัดจากตรงปลายเซนเซอร์ตรงนี้นะครับ เซนเซอร์เนี่ย มีหลายรูปแบบนะครับ แต่ถ้าเป็นเซนเซอร์ ที่เราใช้งานกันเนี่ยก็ หลักๆก็จะเป็นตัว เอช ซี เอส อาร์ ศูนย์ สี่ นะครับ จะมี สอง แบบก็คือทำงาน แบบไฟเลี้ยง ที่ สาม โวลต์ แล้วก็ ตัว ธรรมดานะครับ ตัวนี้จะทำงานที่ ห้า โวลต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้งานร่วมกับ micro:bit นะครับ เราก็จะใช้ตัว ตัวนี้นะครับที่มีเขียนว่า เอช ซี เอส อาร์ ศูนย์ สี่ พี นะครับ ย้ำว่าต้องเป็นตัว P ตัวนี้นะครับ เพราะว่าจะเป็นรุ่นใหม่ที่รองรับแรงดันต่ำสำหรับบอร์ด micro:bit นะครับ แต่ถ้าเป็น Arduino ก็ใช้พวกนี้ได้เลย นะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับเราจะใช้ตัว ที่มีตัว P ต่อท้ายแบบนี้นะครับแรง สามารถรองรับแรงดันต่ำได้นั่นเอง ในการใช้งานนะครับเราจะต้องมีสายเชื่อมต่อนะครับ ทีนี้เราจะใช้กับ บอร์ดขยายเซนเซอร์บิต ขอซูมก่อนนะครับนิดนึง โอเค สายที่เราใช้เนี่ยจะต้องมีสี่เส้นนะครับ ก็ จะเป็น สาย jumper แบบตัวเมียทั้งหมดเลยนะครับ ในการต่อเนี่ย เราก็จะต่อขา trig กับ Echo นะครับ เข้าไปที่บอร์ดขยายของตัว micro:bit เราจะต่อตัวขา trig ไปที่ pin หนึ่ง แล้วก็ขา Echo ไปที่ pin สองนะครับ วิธีการต่อก็คือ อเราต่อแบบนี้เลยนะครับ ขา trig ตรงนี้เนี่ย เรา ขา trig เป็นสีขาวนะครับ Echo ก็เป็นสีเทาเราใช้สีอะไรก็ได้ นะครับแต่เราต้องดูว่าขา trig ที่เราใช้เนี่ยเป็น pin หนึ่ง ตัว pin ที่เราจะต้องใช้เนี่ยนะครับก็จะต้องเป็น pin แบบ Analog เท่านั้น ในตัว micro:bit เนี่ยก็จะมี pin Analog อยู่นะครับก็จะมีคลิปที่อธิบายการใช้งาน pin อยู่นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย การใช้งานตัว Analog ก็จะมีในเซนเซอร์บิตตัวนี้นะครับในบอร์ดขยายตัวนี้ ก็จะมีตั้งแต่ pin หนึ่งถึง pin ที่สี่ นะครับแล้วก็ pin ที่สิบ นะแต่ว่าถ้า pin สามกับ pin สี่เราต้องปิดการทำงานของ แอล อี ดี ก่อนนะครับ แต่ว่าเราจะใช้ pin หนึ่งกับสอง อ่าทีนี้ตัว trig เราจะใช้ที่ pin หนึ่ง แล้วก็ตัว Echo ที่ pin สอง แบบนี้นะครับขาสัญญาณ ทีนี้เนี่ยตัว ไฟเลี้ยง ที่ วี ซี ซี เนี่ย เราจะต่อไปที่ไฟเลี้ยงของบอร์ดขยายนะครับแล้วก็ตัว ground ก็ต่อแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยง แล้วก็ตัว ground นะครับขา ground ก็จะเป็นแบบนี้ การเชื่อมต่อ เดี๋ยวเรามาเขียนโปรแกรมเพื่อใช้งานตัว Ultrasonic กันนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราจะไปที่เว็บ makecode dot microbit นะครับแล้วก็เลือก new project เราคลิกที่ create ได้เลย ทีนี้ในการใช้งานตัว Ultrasonic นะครับจะต้องมีการเพิ่มส่วนขยายของตัวเซนเซอร์เข้ามา ก็จะไปที่ more ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก extension จากนั้นเนี่ยเราจะใช้งานส่วนขยายที่มีชื่อว่า sonar นะครับ ถ้าไม่มีก็สามารถพิมพ์ได้เลยว่า sonar นะครับหรือถ้ามีก็คลิกตรงนี้ได้เลย ก็จะเจอกลุ่มคำสั่ง ที่เป็นของ Ultrasonic นะครับที่มีชื่อว่า sonar ก็จะมีตัว trig ก็คือการส่ง แล้วก็ Echo คือการสะท้อนแล้วก็ Unit ก็จะเป็นหน่วยที่เราใช้นะครับทีนี้ เราจะสร้างตัวแปรก่อนเพื่อเก็บค่าของระยะห่างนะครับก็คลิกที่ make variable แล้วก็ สร้างตัวแปรที่มีชื่อว่า distance นะครับเพื่อเอามาเก็บค่า แล้วก็คลิกที่โอเค ทีนี้เราก็จะได้ตัวแปร distance มานะครับ
เราจะใช้บล็อกคำสั่งที่มีชื่อว่า set distance to
ครับแล้วก็เอามาใส่ใน forever จากนั้นเราจะเอาบล็อกตัว sonar เนี่ยมาใส่ในนี้นะครับ เราจะเซตให้ตัวขา trig เนี่ยอยู่ที่ pin หนึ่ง ขา Echo การสะท้อนเนี่ยอยู่ที่ pin สอง หน่วยที่เราใช้เนี่ยเราใช้เป็นเซนติเมตร อ่าโอเคทีนี้ เราจะให้ แสดงข้อมูล บน แอล อี ดี ของ micro:bit แล้วก็ไปที่ Show Number นะครับเพื่อแสดงตัวเลข อ่าแล้วก็เราจะให้แสดงตัวแปร distance นะครับที่ ได้มาจากตัว ultrasonic นั่นเอง จากบล็อกนี้เนี่ยก็จะเป็นการวนซ้ำแล้วก็มีการเซตค่าให้ตัวแปร distance เนี่ยเก็บค่าจากตัว เซนเซอร์ ultrasonic นะครับที่ติดตั้งอยู่ที่ pin หนึ่งกับสอง จากนั้นก็จะโชว์ตัวเลขของระยะห่าง มีการวนซ้ำตลอดเวลานั่นเอง บล็อกนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองดาวน์โหลด ลง micro:bit กัน ตรงนี้เรา pair อุปกรณ์ไว้แล้วนะครับ ก็คลิกที่ดาวน์โหลดได้เลย โหลดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราติดตั้งไปที่ บอร์ดขยายเซนเซอร์บิต แล้วก็จ่ายไฟให้บอร์ดขยายนะครับ ทีนี้ก็จะมีตัวเลข อยู่ที่ตัว แอล อี ดี ของ micro:bit นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ไม้บรรทัดในการวัดระยะห่างดูนะครับ ก็ ระยะที่วัดเนี่ยก็จะเริ่มจากตรงปลายของเซ็นเซอร์นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลอง วางไม้บรรทัดดูนะครับ เพื่อวัดระยะห่าง ทีนี้เดี๋ยวเราลอง เอาตัวกล่องนะครับมาวาง ก็จะเห็นว่าตัวเลขระยะห่างนะครับ จะตรงกับ จุดที่เราวางวัตถุไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นะครับ ก็ตัวเซ็นเซอร์ก็จะมีความ คลาดเคลื่อนนิดหน่อย นะครับ ตรงนี้เราวางไว้ที่ สิบสองเซนติเมตรนะครับ เนื่องจากว่ามุมกล้องมันบังนิดหน่อย อ่า ถ้าเราขยับ เป็น สิบหกเซนติเมตร ตัว แอล อี ดี ก็จะโชว์ค่านะครับ ประมาณ สิบห้า สิบหก นะครับ ก็เราก็ต้องวางตัว อัลตราโซนิกเนี่ยให้อยู่ในระยะที่นะครับไม่มีสิ่งรบกวน ค่าที่ได้ก็จะมีความแม่นยำนั่นเอง อทีนี้ถ้าเราอยากจะใช้ตัวหน้าจอเพื่อแสดงค่าของระยะห่างนะครับ เราก็ใช้ โมดูลหน้าจอของชุด Smart Home ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราติดตั้งไปที่ เซนเซอร์บิต วิธีตั้งก็แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเขียนโปรแกรมกัน อันดับแรกนะครับ เราก็จะเอาบล็อกตัวนี้ออกก่อนนะครับ show number เราจะใช้งานหน้าจอ เราจะไปเพิ่มส่วนเสริมนะครับ ก็คือ extension แล้วก็เลือกส่วนขยาย Smart Home นะครับ เข้ามาใช้ ตัว Smart Home ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็จะมีกลุ่มคำสั่งของจอ โอ แอล อี ดี เราจะต้องมีการติดตั้งตัวจอลงไปก่อนนะครับ ก็ไปที่กลุ่มคำสั่ง Basic แล้วก็เลือก On Start จากนั้นก็จะติดตั้งตัวจอนะครับด้วยบล็อกนี้ จอเราเนี่ยก็จะมีขนาดก็คือกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สูง หกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ติดตั้งจอเรียบร้อย เราจะใช้บล็อกที่มีชื่อว่า show number เพื่อแสดงค่าของระยะห่างหรือว่า distance อ่าเราจะเอาตัวแปรมาใช้เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ เราก็เอา distance เนี่ยใส่เข้าไปในนี้ ทีนี้ตัวจอเนี่ยก็จะมีการเรียงค่าของตัวระยะห่างเนี่ย เราจะต้องมีการหน่วงเวลาด้วยนะครับหน่วงเวลาในการอ่านค่า อาจจะเป็นสัก ห้าร้อย มิลลิวินาทีนะครับ แล้วก็มีการเคลียร์หน้าจอนะครับ โอ แอล อี ดี เนี่ย ก็จะมีการเคลียร์หน้าจอด้วยนะครับให้มีการเคลียร์หน้าจอทุก ห้าร้อย มิลลิวินาที เดี๋ยวเราลองดาวน์โหลดโปรแกรมไปใช้งานกัน หลังจากที่เราดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาจ่ายไฟให้ด้านข้างของบอร์ดขยายนะครับ เพื่อจะได้ไฟเลี้ยงจะได้เพียงพอนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้จอเราทำงานแล้วมีการกระพริบด้วยนะครับ เพราะว่ามีการอ่านค่าทุก ห้าร้อย มิลลิวินาทีนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เราลองมาดูระยะห่างนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็น สิบห้า เซนติเมตร อ่า สิบห้าถึงสิบหก เซนติเมตรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนอุปกรณ์ดู ตรงนี้ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ก็จะเห็นว่าค่าที่ได้ในจอของเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีความแม่นยำแล้วก็ดูได้ง่ายนะครับ เราต้องดูเรื่องสิ่งรบกวนด้วย ก็ต้องพยายามไม่ให้มีอะไรมาบังตัวอัลตราโซนิกนะครับ แล้วก็ระยะที่วัดก็เหมือนเดิมนะครับ นี้เราวางไว้ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็ประมาณนี้นะครับในการใช้งานอันนี้ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยก็ต้องวาง ตัวอัลตราโซนิกนะครับให้เหมาะสมเพื่อใช้ในการทำโครงงานต่างๆนั่นเองนะครับการใช้งานอัลตราโซนิกก็ จะประมาณนี้นะครับ อย่างตัวคลิปนี้ก็จะเป็นการทำประตูอัตโนมัติด้วยอัลตราโซนิกก็จะมีการอ่านค่า แล้วก็ ค่าที่ได้เนี่ยเราก็จะไปใช้ในการเปิดปิดประตูนั่นเองนะครับ สามารถไปดูคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับการใช้งานตัวเซนเซอร์อัลตราโซนิกก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ